กโมลีกันบ้างนะคะ โดยทางด้านเจ้าอาวาสวัดโลกโมลีค่ะ ได้แจกข้าวสาร 6 ตัน อาหารแห้งอีกกว่า 1,300 ชุด ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย นำไปบริโภคในช่วงปีใหม่เมืองค่ะ บริเวณลานวัดโลกโมลีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คณะสงฆ์ศรัทธาศิษยานุศิษย์วัดโลกโมลีได้ร่วมกันจัดงานทำบุญใหญ่ประจำปี รำลึกบรรพชนผู้สร้างวัด และทำบุญใหญ่ในโอกาสอายุวัฒนมงคล 59 ปี พรรษา 39 พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดโลกโมลีจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการแจกข้าวสารขนาดบรรจุถุงละ 5 กิโลกรัม รวม 6 ตัน พร้อมอาหารแห้งอีกกว่า 1,300 ชุด พร้อมออกโรงทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบรมวงศานุวงศ์ มีประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่มาเข้าแถวรับบัตรคิว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเข้ารับข้าวสารมากกว่า 1,000 คนค่ะ
คุณผู้ชมครับการแจกข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาสทางวัดโลกโมลีได้ดำเนินการมาเป็นประจำเป็นปีที่ 7 โดยมีการแจกข้าวสารไปแล้วกว่า 37 ตัน และอาหารแห้งอีกนับหมื่นชุด ซึ่ง 1 ชุดสามารถนำไปยังชีพได้นานมากกว่า 1 สัปดาห์ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายครับ